รู้ว่ามันยากนะครับ ในการทำอะไรสักอย่างหนึ่งให้ประสบความสำเร็จ แต่ผมอยากให้ทุกคนฟังสิ่งนี้นะครับ ทุกคนอยากจะเปลี่ยนแปลงชีวิตให้ดีขึ้น แต่ก็ไม่รู้ว่าจะทำยังไงใช่ไหมครับ สิ่งสำคัญที่สุดก็คือการตั้งเป้าหมายครับ เพราะเป้าหมายก็จะเหมือนเข็มทิศที่ช่วยให้เรารู้ว่าเราจะไปทางทิศไหน เริ่มต้นจากการตั้งเป้าหมายให้ชัดเจนและก็เป็นไปได้ เช่น ถ้าคุณอยากมีสุขภาพที่ดี ให้เริ่มต้นด้วยการตั้งเป้าหมายง่าย ๆ ก็คือการออกกำลังกายอาทิตย์ละสามครั้ง จากนั้นก็แบ่งย่อยจากใหญ่ออกมาเป็นขั้นเล็กๆ และลงมือทำในทุกๆวัน จำไว้นะครับว่าความสำเร็จไม่ได้เกิดขึ้นภายในวันเดียว แต่เกิดขึ้นจากการทำสิ่งเล็กๆ ซ้ำๆอย่างต่อเนื่อง อย่าไปกลัวความล้มเหลว เพราะความล้มเหลวคือครูที่ดีที่สุด สุดท้ายนี้นะครับ อย่าลืมให้กำลังใจตัวเองในทุกก้าว และขอให้ทุกคนประสบความสำเร็จตามเป้าหมายที่ตั้งไว้นะครับ